ทำไมท่านกินหลากหลายจังครับท่านวันนี้
ปกติผมจะกินหลายหลากมากกว่านี้ แต่วันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นหลากหลาย
เหรอ
นี่คือข้าวเหนียว นี่คือข้าวเหนียวโอเค
โอ้ก็สองอย่างแล้วก็หลากหลายแล้วเนี่ยแล้วก็ถุงพลาสติกด้วย
ข้าวเหนียวโอเค แล้วก็หมูอันเดียวตัวเดียว
กินไม้ด้วยไหมท่าน
ไม้กินไม่ได้ ปกติก็กินอยู่แต่ว่าวันนี้
อ๋อปกติก็กินหลากหลายใช่ไหมโอ้หลากหลายมากครับในหมูมีซอสมีน้ำตาลมีเกลือมีทุกอย่าง
โอ้ย ไอ้นั่นที่ไอ้อะไรนะขนอกทอด
<laughs> รวมกันก็เลยหลากหลายวันนี้ท่านกินหลากหลายอีกแล้ว
หลายท่าเลย
ข้างในนี่มันมีอะไรล่ะท่านเนี่ยทำไมมันหลากหลายขนาดนั้นนะครับลุงคนใต้ใช่ไหมแรงใต้หน่อยเขาไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยร้อยร้อย
น่าลุงนะเขาเป็นคนใต้นะครับนี่ชอบกินหลากหลายนะครับ
เอ๊ะ
นี่
นักกี่ข้อนี่เหมือนลีนี่ว่า
<laughs> ลุงเงินมันหาง่ายนะครับก็เลยต้องกินหลากหลายครับเพราะว่าเงินฝากไว้เยอะแยะนะครับตอนนี้
ล้วนเลย
โอ้ท่านวันนี้ท่านกินหลากหลายอีกแล้ว
เออ กินเยอะ
ท่านกินหลากหลายแล้วทำให้ท่านมีโดบ ร่างกายอาทิตย์ละ8 ครั้ง
วันนี้ไม่มีอารมณ์เล่น
<laughs> ก็ท่านจะดังใหญ่แล้วท่านกินหลากหลาย โอ้โหครับนี่เต็มโต๊ะเลยครับดูอาหารเต็มโต๊ะเลยครับ ดู ท่านจะชอบกินอาหารที่เต็มโต๊ะเลยนะครับนี่เนี่ยท่านที่กินหลากหลายนะครับคนนี้ ดังมากครับตอนนี้
ๆกินปลาหมึกนี่อร่อยไหมถามดิ
นี่เพื่อนท่านนะครับเนี่ย
เพื่อ
เคยชนช้างกันที่ทุ่งมะขามหย่องนะครับเนี่ย พญาศรีกับพญาสัง นะครับ
พยาสาววันหนึ่งวันหนึ่งทะเลาะกัน20 รอบ
<laughs> จีหลาหลายตลอดเลยพญา ทำไมท่านจีหลาหลายจะเลยท่าน โอ้ท่าน วันนี้ท่านกินหลากหลายอีกแล้ว
หลายท่าเลย
ข้างในนี่มันมีอะไรล่ะท่านเนี่ยทำไมมันหลากหลายขนาดนั้น โอ้โห นี่นะครับลุงชอบกินหลากหลายครับลุงคนใต้ใช่ไหมแรงใต้หน่อยเขาไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อะ แรงใต้นะ
ปากเขา ร้อยร้อยร้อย
น่าลุงนะเขาเป็นคนใต้นะครับนี่ชอบกินหลากหลายนะครับ
เอ๊ะ
นี่
นักกี่ข้อนี่เหมือนลีนี่ว่า
<laughs> ลุงชอบกินหลากหลายมากครับคนนี้ดูดิอาหารเต็มเลยนะครับอาหารเต็มถ้วยนะครับนู่นโอ้โห
สอนด้วยนะ
นี่ครับวันนี้แกขึ้นนั่งบนโต๊ะเลยครับวันนี้ ชีวิต เงินมันหาง่ายนะครับก็เลยต้องกินหลากหลายครับเพราะว่าเงินฝากไว้เยอะแยะนะครับตอนนี้ ลุงหลากหลายนะครับที่
จับร้อย
โอ้โห ลุงหลากหลาย